ในโลกของวิดีโอเกม เรามักจะเชื่อว่าหากเราเล่นดีมากพอ เราก็อาจจะสามารถเอาชนะทุกอย่างได้ แต่มันก็มีบางวิดีโอเกมนะครับที่ทางผู้พัฒนาเนี่ยดีไซน์ monster หรือบอสบางตัว ที่ต่อให้เราจะเล่นดีแค่ไหน เราก็ไม่สามารถชนะบอสเหล่านั้นได้ เกมบางเกมตั้งใจกำหนดให้คุณแพ้มาแล้ว สวัสดีครับกับผมบาส G-Content ในคลิปวิดีโอนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ 10 ศัตรูหรือบอสจากเกมดัง ที่ต่อให้คุณเล่นดีแค่ไหน เกมก็จะให้คุณแพ้อยู่ดี และก่อนที่เราจะไปชมกันผมก็ฝากให้ท่านช่วยกดไลค์คนละครั้ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยครับ โอเค และเกมที่ว่าจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลย Final Fantasy 9 Final Fantasy 9 คือเกมแนว JRPG จากทาง Squaresoft วางจำหน่ายในปี 2000 บนเครื่อง PlayStation ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของการผจญภัยของซีดาและพรรคพวก ที่ต้องหยุดยั้งแผนร้ายของราชินี โดยตัวเกม Final Fantasy 9 นะครับมียอดขายรวมทั่วโลกกว่า 8.9 ล้านชุด โดยในเกมภาคนี้เนี่ยครับจะมีตัวละครร้ายตัวหนึ่งที่ชื่อว่า เบรียทิกซึ่งเธอเป็นแม่ทัพหญิงสุดแกร่งที่มีชื่อเสียงเรื่องฝีมือดาบ และความภักดีต่อราชินี โดยตัวเธอเลยครับปรากฏในฐานะบอสหลายครั้งในช่วงต้นเกม และทุกครั้งที่คุณต้องต่อสู้กับเธอเนี่ย คุณจะไม่มีหนทางที่จะชนะได้เลย แม้ว่าคุณจะเตรียมตัวมาดีแค่ไหนก็ตาม ถึงแม้ว่าผู้เล่นจะพยายามเก็บเลเวลจนถึงระดับที่สามารถต่อกรกับเธอได้อย่างสูสี แต่ระบบของเกมนะครับกลับตั้งเงื่อนไขลับว่า เมื่อใดก็ตามที่พลังชีวิตของเบรียทิกลดลงถึงระดับหนึ่ง เกมจะบังคับให้เธอนะครับใช้ท่าพิเศษ ซึ่งเป็นท่าปิดฉากอัตโนมัติที่ลดพลังของทุกคนในปาร์ตี้เหลือ 1 หรือ 0 โดยที่คุณนะครับไม่มีทางหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้ ซึ่งสิ่งนี้สร้างความหงุดหงิดให้กับผู้เล่นจำนวนมาก มันเหมือนเป็นการบอกว่าเก่งแค่ไหนก็ไร้ความหมาย Sekiro Shadows Die Twice Sekiro Shadows Die Twice เป็นเกมแนว Action Adventure Souls-like จากทาง From Software วางจำหน่ายในปี 2019 ตัวเกมจะให้คุณได้รับบทเป็นวูฟนินจาผู้ภักดี ที่ออกเดินทางเพื่อช่วยเหลือเจ้านายของตน และทวงคืนเกียรติจากตระกูล ตัวเกมมีจุดเด่นเรื่องการต่อสู้ที่รวดเร็ว และความหัวร้อนสไตล์เกมของ From Software ซึ่งตัวเกม Sekiro Shadows Die Twice นะครับขายได้มากกว่า 10 ล้านชุด และก็ได้รับรางวัล Game of the Year ในงาน The Game Award ปี 2019 ด้วย โดยภายในเกมนี้มันจะมีบอสอยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเกนิชิโร่ที่เขานะครับจะได้ต่อสู้กับตัวละครเรา และเขาเนี่ยก็มีความสามารถที่เก่งมากๆ ซึ่งไม่ว่าคุณจะพยายามแค่ไหน คุณนะครับก็จะไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้ หรือต่อให้คุณต่อสู้กับเขาได้ สุดท้ายแล้วนะครับคุณก็จะพ่ายแพ้ในตามเนื้อเรื่อง ตัวเกนิชิโร่เนี่ยเขาก็จะตัดแขนคุณอยู่ดี แต่ข้อดีก็คือถ้าหากว่าคุณนะครับสามารถเอาชนะเขาได้ ตัวเกมก็จะให้คุณได้ชมฉากใหม่ ที่เขาคุกเข่าแพ้ แต่ถึงอย่างนั้นคุณก็จะพ่ายแพ้เพราะว่าคุณก็จะโดนมือสังหารของเขาตัดแขนอยู่ดี คือต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหน ตัวเกมก็จะไม่ยอมให้คุณเปลี่ยนเส้นเรื่องของเกมอยู่ดี Dragon Ball Advance Adventure Dragon Ball Advance Adventure เป็นเกม 2D Action Platformer จากทาง Dimps Corporation วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2004 ตัวเกมเป็นเกมแนว Action 2D ที่เล่าเรื่องราวของโกคูในวัยเด็ก ตั้งแต่ต้นจนถึงการพบเจอกับ King Piccolo โดยเกมนี้ได้รับคะแนนเฉลี่ยราวๆ 75/100 คะแนน จากเว็บไซต์ Metacritic และภายในเกมนี้เนี่ยครับคุณจะได้พบเจอกับตัวละครที่ชื่อว่าเท้าไปไป ซึ่งเป็นตัวละครร้ายในการ์ตูนเรื่อง Dragon Ball อยู่แล้ว และการพบเจอกับเท้าไปไปภายในเกมนี้ตัวเกมดีไซน์ออกมาให้คุณต้องแพ้เขา ถ้าหากว่าคุณนะครับทำการเล่นเก่งเกิน จนพลังของเท้าไปไปใกล้จะหมด เขานะครับจะทำท่าทำลายล้างแบบพิเศษ และฆ่าคุณในทันที โดยไม่มีการป้องกันใด ๆ เพราะว่าการแพ้ให้กับตัวละครนี้ มันจะทำให้เนื้อเรื่องดำเนินต่อไป ตามที่ทางผู้พัฒนากำหนดไว้ Hi-Fi Rush Hi-Fi Rush คือเกม Rhythm Action Beat 'em Up พัฒนาโดยทาง Tango Gameworks วางจำหน่ายออกมาในปี 2023 ตัวเกมจะเป็นเกมแนวแอคชั่นผสมจังหวะดนตรี ที่คุณจะต้องต่อสู้ตามจังหวะเพลง เพื่อก้าวข้ามองค์กรชั่วร้ายที่ทดลองกับร่างกายมนุษย์ ซึ่งเกมแนวแอคชั่นผสมดนตรี ถือว่าเป็นแนวเกมที่ไม่ค่อยได้เห็นมากมายนัก ในอุตสาหกรรมเกมทั่วโลก ซึ่งสิ่งที่ทำให้เกมนี้ติดโผก็คือใน Chapter 3 ที่คุณจะต้องต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่มีชื่อว่า Z Shield ซึ่งเป็นตัวละครหุ่นกระป๋องที่ในช่วงแรกนะครับคุณไม่สามารถที่จะต่อสู้กับเขาได้เลย เพราะว่าคุณน่ะตีไม่เข้า โดยตามเนื้อเรื่องนะครับมันจะต้องบังคับให้คุณแพ้ แต่ว่าในอนาคตนะครับถ้าหากว่าคุณได้เพื่อนร่วมทีมที่ชื่อว่ามาคารอน คุณก็จะสามารถตีเจาะเกราะได้ เพียงแต่ว่าตัวละครมาคารอนนะครับมันจะได้พบเจอหลังจากนี้ แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับหัวหมอทำการเล่น New Game Plus ที่มีตัวละครมาคารอนอยู่แล้วไปเล่น save ใหม่ตั้งแต่ต้น แน่นอนครับว่าคุณก็สามารถชนะตัวละครนี้ได้ แต่ถ้าว่าสุดท้ายนะครับเนื้อเรื่องก็ยังคงให้คุณแพ้อยู่ดี พร้อมตัดฉากให้คุณแพ้แบบเดิม ซึ่งมันก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณชนะ มันก็จะมีการเปลี่ยนเนื้อเรื่องไปเลย Crisis Core Final Fantasy VII Reunion Crisis Core Final Fantasy VII Reunion เป็นเกมแนวแอคชั่น RPG จากทาง Square Enix วางจำหน่ายในปี 2022 ตัวเกมเป็นเกมรีเมคของเกมต้นฉบับในปี 2007 โดยจะเล่าเรื่องราวของแซคแฟร์ทหารหนุ่มผู้กล้าหาญจากชินละ ที่ต้องต่อสู้เพื่อตัวตน ความยุติธรรม และมิตรภาพ โดยเกมนี้เป็นเหตุการณ์ก่อนเกิดเหตุการณ์ในเกม Final Fantasy VII โดยตัวเกมนี้ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก เวอร์ชันรีเมคนะครับมีการปรับปรุงภาพ เสียง และระบบการต่อสู้ใหม่ทั้งหมด หลังจากนี้ spoil นะครับ ถ้าหากว่าคุณเคยเล่นมาเนี่ย คุณก็น่าจะรู้ว่าในตอนสุดท้ายแซกนะครับจะต้องต่อสู้กับทหาร 1,000 นาย และเสียชีวิตในเหตุการณ์นั้น ซึ่งเขานะครับจะต้องต่อสู้กับคนมากมาย โดยในเวอร์ชันต้นฉบับในปี 2007 นะครับ ถ้าหากว่าคุณเล่นดี สามารถชนะศัตรูได้ทั้งหมด ตัวเกมก็ยังตัดฉากให้แซกตายอยู่ดี แต่ในเวอร์ชันปี 2022 นะครับ ตัวเกมจะให้ตัวละครแซกค่อยๆเหนื่อยไปเรื่อยๆ จนจบการต่อสู้จนเขาสู้ไม่ไหว และแพ้ในแบบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหนเนื้อเรื่องก็ต้องชนะ Ghost of Tsushima Ghost of Tsushima เป็นเกม Action Open World จากทาง Sucker Punch วางจำหน่ายออกมาในปี 2020 ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของจินซาไกซามูไรหนุ่มที่ต้องกลายเป็น Ghost เพื่อปกป้องญี่ปุ่นจากการรุกรานของมองโก โดยศัตรูตัวฉกาจอย่างโคตุนข่าน โดยตัวเกม Ghost of Tsushima เนี่ยประสบความสำเร็จอย่างมาก ทำยอดขายได้มากกว่า 9.7 ล้านชุดเลย อย่างที่บอกครับว่าโคตุนข่านเป็นตัวละครร้ายหลักที่คุณจะได้ปะมือกับเขาตั้งแต่ต้นเกมเลย แน่นอนว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะมีช่วงที่คุณจะได้ปะดาบกับเขา และตามเนื้อเรื่องเนี่ยครับคุณก็จะต้องแพ้ ต่อให้คุณจะเล่นดีแค่ไหน สามารถโจมตีเขาลดเลือดเขาจนเกือบหมด แต่เกมนะครับก็จะล็อกไม่ให้เขาตาย แล้วก็บังคับให้คุณแพ้เพื่อเดินเรื่องต่อ ตัวเกมวางไว้แล้วว่าจะไม่ให้คุณชนะตั้งแต่ต้น Blood Omen Legacy of Kain Blood Omen Legacy of Kain เป็นเกมแอคชั่น RPG จากทางผู้พัฒนา Silicon Knights วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 1996 ตัวคุณนะครับจะได้รับบทเป็นเคน ชายผู้ถูกฆ่าตายและกลับมาเป็นแวมไพร์เพื่อล้างแค้นให้ผู้สังหารเขา และค้นหาความจริงเกี่ยวกับเบื้องหลัง และโชคชะตาอันมืดมน ซึ่งในฉากแรกของเกมนะครับในฉากเปิดเกม เคนนะครับจะถูกโจมตีโดยกลุ่มโจร ซึ่งกลุ่มโจรเหล่านี้นี่แหละ ก็จะเป็นกลุ่มโจรที่จะมาฆ่าคุณตามเนื้อเรื่อง แน่นอนครับว่าถ้าหากว่าคุณเล่นเก่ง คุณเก่งพอจะฆ่าโจรมากมาย แต่ยังไงก็เถอะ ตัวเกมนะครับก็จะทำการ spawn โจรใหม่มาเรื่อยๆ จนกว่าคุณจะตายอยู่ดี Baldur's Gate 3 Baldur's Gate 3 เป็นเกม Tactical Turn-Based RPG จากทาง Larian Studio วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2023 ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งเป็นตัวละครที่คุณสร้าง ที่ถูกตัวอ่อน Mind Flayer ฝังเข้าไปในหัว และคุณนะครับต้องทำการหาทางหยุดยั้งการกลายพันธุ์เป็นสัตว์ประหลาดอันน่ากลัว Baldur's Gate นะครับเป็นเกมที่ขึ้นชื่อเรื่องความหลากหลายในการเล่นมากๆ เนื้อเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดยิบและก็ซับซ้อน ตัวเกมมีความหลากหลายในการเล่น ทั้งการต่อสู้ที่คุณจะใช้เทคนิคอะไรก็ได้ การพูดคุยหรืออะไรต่างๆ ต้องบอกก่อนว่าบอสใหญ่ของเกมนี้นะครับก็คือตัวละครอย่าง The Emperor ตัวเขานะครับเป็น Mind Flayer ตัวบอสที่มีอุดมการณ์ชัดเจน มีเป้าหมายอย่างชัดเจน โดยเรานะครับสามารถเข้าข้างเขาให้เขานะครับเป็นพันธมิตรกับเราได้ หรือแม้กระทั่งเรานะครับจะไม่ไว้ใจเขา และจะเป็นศัตรูกับตัวละครนี้ก็ได้ เพียงแต่ว่าการเป็นศัตรูกับ The Emperor เนี่ยครับมันจะมีผลลัพธ์ที่ค่อนข้างเลวร้ายเลย ถ้าหากว่าคุณนะครับไม่เชื่อใจ The Emperor และเลือกสู้กับเขา แม้ว่าคุณนะครับจะชนะได้ แต่สุดท้ายคุณก็จะไม่มีคนคอยช่วยเหลือ ในการที่จะกลายร่างเป็น Mind Flayer แน่นอนว่ามันมีวิธีแก้นะครับ ก็คือคุณน่ะจะต้องสละชีวิตตัวเอง เพื่อเป็น Mind Flayer และเพื่อให้เพื่อนๆน่ะรอด หรือแม้กระทั่งการสละชีวิตเพื่อนคนใดคนหนึ่งที่ตามเนื้อเรื่องอะนะ แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับอยู่ฝ่าย The Emperor เขานะครับจะทำการช่วยคุณให้พ้นจากการกลายร่างได้ Lisa the Painful Lisa the Painful เป็นเกม Turn-Based RPG จากทางผู้พัฒนา Dingaling Production ตัวเกมวางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2014 โดยตัวเกมจะเป็นเกมแนว RPG สุด dark ที่เล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่ออกตามหาลูกสาวบุญธรรมของเขาในโลกที่พังทลาย และภายในเกมนี้นะครับก็มีศัตรูตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Demon X ที่เรานะครับจะได้เจอเขาตั้งแต่ช่วงต้นเกม และเราเนี่ยก็ไม่สามารถสู้เขาได้เลย เพราะว่าตัวละครนี้ถูกออกแบบมาให้ไม่สามารถเอาชนะได้ แต่ถ้าหากว่าคุณนะครับมีกลยุทธ์ต่างๆ ใช้เทคนิคที่คุณเชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งการโกงก็เถอะนะ ตัวละคร Demon X นะครับก็จะพูดว่าโกงนี่หว่า และเขานะครับก็จะจัดการคุณทั้งทีมภายในการโจมตีเพียงแค่1ฮิต อย่างที่บอกครับว่าตัวเกมไม่ต้องการให้คุณชนะตั้งแต่ต้น Tales of Zestiria Tales of Zestiria เป็นเกมแนว JRPG จากทาง Bandai Namco วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2015 ตัวเกมจะเล่าเรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ได้รับพลัง ที่เขานะครับจะต้องปกป้องโลกจากคำสาปแห่งความมืด และต้องเผชิญหน้ากับเฮลดาฟปีศาจผู้ถูกพลังชั่วร้ายครอบงำ โดยตัวละครเฮลดาฟนะครับเป็นตัวละครที่คุณจะได้พบเจอตั้งแต่ต้นเกม และคุณนะครับก็จะได้ต่อสู้กับเขา แน่นอนครับว่ามันก็มีการล็อกที่ยังไงคุณก็ต้องแพ้กับตัวละครนี้ในตอนแรก แน่นอนว่าถ้าหากว่าคุณนะครับเก่งเกินไป และสามารถเอาชนะเฮลดาฟได้ แต่สุดท้ายตัวเกมก็จะมีฉากจบพิเศษที่เป็นฉากจบ Bad Ending เพราะว่าศัตรู Helldusk นะครับทำหน้าที่เป็นผนึกสำหรับตัวละครที่เก่งกว่าศัตรูที่เก่งกว่า ถ้าหากว่าคุณนะครับปลดปล่อยศัตรูที่มันเก่งกว่า มาก่อนวัยอันควร เนื่องจากที่คุณยังไม่แข็งแกร่งมากพอ มันก็จะกลายเป็นฉากจบที่เลวร้ายครับ ก็จบแล้วครับกับเรื่องราวทั้งหมดที่พูดไป ถ้าหากว่าใครชอบใจคลิปนี้ ผมต้องฝากท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เรา G-Content มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับ ช่วยกดไลค์หน่อยนะ มันช่วยเราเยอะมากๆเลยอ่ะ ก็โอเคครับผมในคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ